ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับคลิปนี้ผมเจตนาอยากจะ เผยแผ่ความจริงเกี่ยวกับธรรมะ ให้ทุกท่านได้ยินได้ฟังนะครับ ปู่ย่าตายาย ท่านที่เป็นสาวกของ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยินได้ฟังครับ ชาวบ้านครับ หรือเป็นภาษาบาลีกับคฤหัสถ์ครับ คฤหัสถ์หมายถึงชาวบ้านครับ บ้านนี้เนื้อเรื่องมันนั่น ที่ผมอยากออกมาเผยให้ฟังครับพี่น้อง ทุกท่านครับผู้มี จิตศรัทธาทางพระพุทธศาสนา เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งจะบ่เป็นบาป เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งจะบ่ให้ลูกเฮาเป็นบาปเป็นกรรมครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้มันเป็นสำคัญครับเพราะว่า มันเกี่ยวกันกับตัวเฮาเองครับ ครับอันดับแรกเฮาต้องเข้าใจคำว่าบวชหมายถึงอิหยัง อันดับสองเฮาต้องเข้าใจพระธรรมคำสอนพระธรรมพระวินัย เข้าใจพระอภิธรรมทั้งฉะทั้งสามฉบับนี่ครับ เฮาต้องเข้าใจก่อน ว่าเพิ่นบัญญัติอิหยังแหน่เพิ่นสอนอิหยังแหน่ครับ เพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดแหน่ครับ การที่จะจะเข้าไปเป็นบรรพชิต ภิกษุสงฆ์นั่นครับ เฮาต้องเข้าใจซะก่อนครับพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน นี่แหละครับจั่งว่าผมได้ ออกมาเล่นนำครับเพื่อหยังครับ เพื่ออยากเตือนใจ ทุกท่านที่จะ ให้ลูกให้หลานไปบวช เฮาต้องเข้าใจคำว่าบวชหมายถึงอิหยังก่อน นี่แหละครับ คำว่าบวชนั่นหมายถึงเป็นผู้เห็นภัยครับ ความจริงนั่นหมายถึงเป็นผู้เห็นภัย เป็นผู้เบื่อกำหนัด เป็นผู้เบื่อ สังคมที่มันวุ่นวายครับ เป็นผู้บ่อยากมีกิเลสเป็นผู้บ่ติดของต้องการทาง เอ่อทางหูทางตาทาง กายทางอันนี้ครับ หมายถึงเป็นผู้เบื่อนั่นแหละครับเป็นผู้เห็นภัยที่เห็นที่มันเป็นทุกข์เป็นหยังนี่แหละครับเฮาจั่งไปบวชครับ บวชนั่นหมายถึงเป็นผู้เห็นภัยครับ เพื่อหยัง จั่งไปบวชจั่งไปเป็นบรรพชิต จั่งไปห่มผ้าเหลืองครับจั่งไปโกนผมนั่น จุดประสงค์ก็คือจะไปเดินตามรอยพระพุทธเจ้าครับ จะไปขัดเกลากิเลสไปศึกษาธรรมะ นี่ครับสองข้อนี้กิจของสงฆ์จะมีสองข้อครับ ข้อแรกครับ คันธธุระนั้นหมายถึงศึกษาธรรมะครับ ข้อสองกะวิปัสสนาธุระนั่นครับหมายหมายถึงขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจครับ นี่ละมันจะมีสองข้อแค่นี้ครับพี่น้อง คันเฮาบ่มีกิเลสเฮาก็บ่มีความติดข้องต้องการอยากได้หยัง เฮาก็สบายครับ เฮาไป บวชเป็นบรรพชิตนั่น ไปเดินตามรอยพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่น เฮาก็จะเป็นผู้ผุดผ่อง ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เสมอต้นเสมอปลายครับ เฮาจะ บ่ถือ ความเห็นผิดครอบงำเฮา นั่นล่ะครับเฮาจั่งไปครับ บ้านนี้สำนักที่เฮาจะไป บวชนั่น เขาถือทำนองคองธรรมบ่ครับ เขาอยู่ใน ความถูกต้องบ่ครับ เป็นพระตามพระวินัยบ่ หรือเป็นพระทุศีล หรือเป็นพระอลัชชีที่บ่ ละอายแก่บาปที่บ่ ได้ เอาพระธรรมคำสอนมา เผยให้ชาวบ้านฟัง นี่ครับเราต้องเข้าใจก่อนครับ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นถึงเตือนครับ เพิ่นเตือนให้เฮานั่นครับ ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งของตน บ่แม่นว่าให้ไปเชื่องมงายครับ ทุกอย่างทุกประการ เหตุมันก็ต้องตรงกับผลครับ ผลมันก็ต้องตรงกับเหตุ ดีจะเป็นชั่วบ่ได้ครับชั่วจะเป็นดีบ่ได้ครับ นี่ล่ะจั่งว่าให้เฮาเบิ่งก่อน ให้เฮาพิจารณา ให้เฮาพิจารณาด้วย กายด้วยวาจาด้วยใจเฮาซะก่อนครับเฮาสัมผัสเบิ่งก่อนเฮาพิสูจน์เบิ่งก่อน ก่อนจะให้ลูกให้หลานไปบวชครับถามลูกหลานว่า เข้าใจหรือยัง จั่งบวช หรือหรืออั่น หรืออยากไปบวชเฮาเข้าใจพระธรรมคำสอนหรือยัง เข้าใจพระวินัยหรือยัง เฮาต้องถามกันซะก่อนเด้ครับ บ่แม่นว่ามาเอิ้นเอาลูกเอาหลานไปบวชโลดเด้ครับ แม้แต่ศีลข้อแรกเขายังบ่จัก แม้แต่ศีลข้อสองเขายังบ่จัก ศีลข้อห้าข้อหยังก็อย่าครับเพราะว่า ศีลนั้นมัน เขาต้องเข้าใจซะก่อนครับ ศีลข้อใดก็ได้ บัดนี้ถ้าเราไปบวชเป็นบรรพชิตนั่นครับ เราจะไปเคร่งกับศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อครับ แม้แต่หัว หัวเห็นฟันนี่ก็ผิดครับหัวเห็นฟันนี่ก็อาบัติแล้ว นั่งงวกซ้ายเหลียวขวานี่ก็ผิดครับ ฉันภัตตาหารเกินกว่าความจำเป็นก็ผิดครับ นี่ล่ะ มันบ่แม่นธรรมดาครับ ส่ำโยนลูกโยนหลานเข้ากองไฟครับ ส่ำโยนลูกโยนหลานเข้าไปเหยียบแก้วเหยียบขวด ส่ำโยนลูกโยนหลานเข้าไปอั่นให้หนามให้ให้อั่นบาปให้กรรมเกาะเกี่ยวเขา เขาจะเป็นโทษแก่ตัวเขาเองครับ ส่ำไปโยนเขาเข้ากองไฟครับพี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดามันจะได้รับโทษครับ ถ้ารักษาพระวินัยบ่ได้นั่น จะอาบัตินิกัจจยาปาจิตตีจะตกนรกหมกไหม้พุ่นเด้ครับ จะไปยินดีในเงินละทองบ่ได้ครับ เห็นผู้อื่นนั่นยินดีในเงินละทองนี่ก็บ่ได้ เฮาไปจับต้องเงินทองนี่ก็บ่ได้ครับ ทั้งเงินและก็ทั้งทองครับ จะเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ มีแต่ขัดเกลากิเลสออก นี่คือหนทางพระพุทธเจ้าเพิ่นเฮ็ดครับ ที่เป็นอ่าคำสอนที่ดีงาม ตามพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้พาเฮ็ดมาครับ บาดนี้ถ้าเฮาบ่เข้าใจจั่งซี้เฮาจะไปหลอกลวงชาวบ้านครับ มันจะเป็นบาปเป็นกรรมแก่ตัวท่านเอง และชาวบ้านก็จะบ่เข้าใจความจริงก็จะได้พากันเฮ็ดผิด เป็นบาปเป็นกรรมถึงมาชาวบ้านครับ จะหม่นหมองจะตกนรกหมกไหม้พู้นนะครับบ่แม่นธรรมดา บัดนี้พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นั่นครับ บ่ให้เฮากล่าวคำเท็จนั่น หมายถึงให้สื่อสารเป็นภาษาของตนของตน บ่ให้หลอกให้ลวง มันผิดศีลครับ มันผิดศีลธรรม มันผิด มันผิดพรหมจารีครับ มันผิดความบริสุทธิ์ ถ้ากล่าวคำเท็จนั่น มันเป็นคำที่หลอกลวง ถ้ากล่าวคำบ่จริงก็เป็นคำที่หลอกลวงครับ คำเท็จหมายถึงอิหยังครับ หมายถึง เอาภาษาผู้อื่นมาถ่ายทอด บาดนี้ผู้ถ่ายทอดนั่น จะเว้าภาษาผู้อื่น ผู้ถ่ายทอดนั่นก็ฟังบ่ออกครับ เพียงแต่จำคำมาบอกผู้อื่นไปซื่อๆครับ บาดนี้ผู้อื่นนั่นผู้ฟังนั่นก็บ่ได้เข้าใจ ก็บ่ได้เข้าใจอิหยังครับ มันเป็นโมฆะ มันบ่เกิดประโยชน์ พระพุทธเจ้าบ่ให้เฮ็ดครับ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นครับพี่น้อง เพิ่นบ่ให้กล่าวคำเท็จหมายถึงให้สื่อสารเป็นภาษาของตนของตน เพราะว่าธรรมะนั้นมันศักดิ์สิทธิ์ครับ บ่ให้กล่าวคำบ่จริงครับ ให้กล่าวแต่คำจริง บ่ให้หลอกลวงชาวบ้าน บ่ให้กล่าวคำเท็จ ให้สื่อสารเป็นภาษาของตนของตนครับ บ่ว่าคำใดก็อย่า เพื่อหยัง เพื่อชาวบ้านสิได้เข้าใจพระธรรมคำสอนได้ เพื่อจะเป็นที่พึ่งของตนของตนได้ครับ เพราะว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ความจริงครับ ไปค้นพบความจริงแล้ว จนได้ตรัสรู้ว่าได้ว่ามันบ่เปลี่ยนเป็นแนวอื่นครับ จริงก็คือจริงครับ บ่ว่ายุคใดสมัยไหน ยุคใดสมัยใดก็เป็นความจริงครับ ผมยกตัวอย่างครับ ความจริงก็คือเพิ่นตรัสรู้นั่นเกิดก็มีจริงครับ แก่ก็มีจริง เจ็บก็มีจริง สิ้นสุดก็มีจริงครับ บาดนี้คำว่าตายนั่นก็มีจริงครับ คำว่าตายมันมาจากดับครับ ดับนั่นก็มีจริง บาดเฮามาใส่คำว่าตายนั่นครับ นี่ล่ะแม้แต่คำว่าตายกับคำว่าดับนี่เฮายังบ่เข้าใจอยู่ครับ ความจริงนั่นคำว่าดับนั่นมันหมายถึงคำว่าตายที่เฮาเว้ากันนั่นครับ แต่ละคำเสียงผมเว้าไปนี่มันดับไปนั่นครับ เกิดขึ้นมันก็ดับไปนั่น นั่นล่ะครับคำว่าตาย มันเป็นอนัตตาครับพี่น้อง เกิดขึ้นก็ดับไป แต่ละคำแต่ละคำนั่นครับ มันจะบ่กลับมาอีกเลย เพียงแต่มันเกิดสืบต่อผมเว้าไปนี่ครับ มันเกิดสืบต่อไปซื่อๆ เกิดสืบต่อไปครับ เพราะว่าแต่ละคำนั้นมันก็ดับไปครับ หมายถึงมันตายไปบ่กลับมาอีกเลยครับ ในสังสารวัฏฏะนี้ คำแต่ละคำนั่นครับ เฮาเว้าตั้งแต่น้อยนั่น จนฮอดปานนี้มันเป็นแต่ละคำครับ มันเกิดสืบต่อกันไป เกิดสืบต่อกันมาครับพี่น้อง บ่ว่าจะร้องเพลง บ่ว่าจะด่าจะป้อย บ่ว่าจะเว้าเรื่องใดกันก็อย่าครับ เว้าเรื่องการเมืองกันก็อย่า แม้แต่อ่าฮ้ายลูกฮ้ายหลานก็อย่าครับ มันเป็นธรรมะทั้งเบิด มันเป็นเวทนาครับ นี่ล่ะจั่งว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นอยากให้เข้าใจความจริง คำว่าตายมันหมายถึงมันดับครับพี่น้อง บาดนี้สังขารเฮานั่นเวลามันสิ้นสุดนั่น มันบ่เฮาบ่ได้ตายครับ สังขารนั่นเป็นบ้านที่เฮาอยู่อาศัยนั่นเขาสิ้นสุด เฮาก็อยู่นำเขาบ่ได้ครับ เฮาก็เปลี่ยนภพไปเกิดเป็นแนวใหม่นั่นนะครับ ความตายนั่นมันหมายถึงมันดับแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละเสียงครับ แต่ละเห็นครับ แต่ละได้ยิน แต่ละกระทบสัมผัสครับ นั่นความหมายคำว่าตาย นี่ล่ะจั่งว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ความจริงก็ได้ อยากให้ชาวบ้านเฮาเข้าใจครับ บ่แม่นว่าสิ้นสุดแล้วสิร้องไห้นำกันเด้ครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องปกติครับ มันบ่มีผู้ใดจะตั้งมั่นอยู่ได้ตลอดกาลครับ เพราะว่ามันบ่แม่นอัตตา มันเป็นอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปครับ มันเป็นเรื่องปกติ ควรจะดีใจครับ เพราะว่าเวลาเขาดับไปนั่น เขาจะได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิสูงขึ้นน่ะนะครับ สมมุติว่าเป็นสัตว์นรกก็จะเป็นสัตว์มนุษย์ สมมุติว่าเป็นสัตว์มนุษย์ก็จะเป็นอ่า อยู่เบื้องสูงขึ้นไปนั่นนะครับ ถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ถึงสวรรค์และก็นิพพาน ควรจะดีใจเด้อครับบ่แม่นอาลัยนำกัน อันนี้เฮาเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันไปเบิดครับ เฮาอย่ายึดถือเป็นตัวเป็นตนเฮาครับ และก็อย่ายึดถือเป็นตัวเป็นตนผู้อื่นครับ เพราะว่ามันบ่ได้มีอยู่จริงครับ นี่ล่ะจั่งว่าผมออกมาเล่นนำก็ได้พี่น้อง พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบ่ให้กล่าวคำเทศน์ครับบ่ให้กล่าวเป็นภาษาบาลีมาสอนชาวบ้านเฮาเป็นคนไทยครับ บาลีนั่นต้องไปเว้ากับคนแขกครับ ต้องให้สื่อสารเป็นภาษาของตนของตนครับพี่น้อง นี่ล่ะ ถ้าผู้ไปบวชเป็นบรรพชิต เป็นภิกษุนั่น ถ้าเฮาบ่เข้าใจจั่งซี้เฮาอย่าเข้าไปครับ เพราะว่าเฮาสิไปกล่าวคำเทศน์คำหลอกลวง และก็จะไปยินดีในเงินและทอง ก็จะไปหลอกลวงชาวบ้าน ไปเรี่ยไรเงินทองชาวบ้าน เฮาก็บ่แตกต่างกันกับโจรครับ เฮาสิปล้นชาวบ้านโดยที่บ่รู้ตัว ชาวบ้านก็ได้รับบาปรับกรรม จะตกนรกหมกไหม้ครับ ผู้ไปบวชก็จะได้รับโทษเป็นเปรตเป็นอั่นผีไปเด้อครับ จะหลายกัปหลายกัลป์กว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครับ จะยาวไกล นี่ล่ะ พระพุทธเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงได้เตือนเฮานักหนาครับ ให้ระวังครับ ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งของตนครับ เหตุก็ต้องตรงกับผลครับ พระนั่นหมายถึงเป็นผู้ขัดเกลาอย่างยิ่งบ่แม่นธรรมดาครับ เพราะว่าโทษจะได้รับโทษหนัก เหมือนตำรวจไปรับไปอั่นเฮ็ดยาบ้านั่นล่ะครับ เขารักษากฎหมายเขาจะเฮ็ดผิดบ่ได้ครับ โทษมันจะหนัก ทหารคือกัน ผู้ถือกฎหมายคือกันครับ นี่ล่ะ ผู้ถือพระวินัยคือกัน จะเฮ็ดผิดบ่ได้เลยครับ จะยินดีในเงินและทองบ่ได้ จะไปสร้างบ่ได้ครับ สร้างวัดสร้างวาบ่ได้ สร้างวัตถุบ่ได้ครับ เสกน้ำมนต์หลอกลวงชาวบ้านบ่ได้ครับ จะมาสร้างวัตถุมงคลให้ชาวบ้านมาแขวนคอนี่ก็อาบัติครับ เพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดจั่งซั้นพระพุทธเจ้าเฮานั่นครับ ให้เชื่อผลของบาปและบุญครับ ผู้ใดทำดีก็ย่อมได้ดี บ่มีผู้ใดจะปกป้องผู้ใดได้ครับ นั่นล่ะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจ พระธรรมพระวินัย พระธรรมคำสอนและก็พระอภิธรรม จนขัดเกลากิเลสออกหมดจด จนเฮาบ่อยากได้อิหยังเลย เฮาจั่งไปบวชครับ เป็นพระได้ จนถึงขั้นเป็นอรหันต์ซะก่อนครับ จั่งไปบวชได้ครับบ่เอาหยังเลยครับ นั่นล่ะคำว่าบวชหมายถึงอันนั้นครับ บวชหมายถึงเป็นผู้ประเสริฐแล้วครับ รักษาวินัยอย่างเคร่งครัดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อครับ แม้แต่ศีลข้อห้าเฮายังบ่รู้จัก เฮาอย่าเข้าไปครับ อย่าให้ลูกให้หลานเข้าไปมันอันตรายครับ เพราะฉะนั้นหมู่เจ้าสิได้บาปครับ อ่ะ ประมาณนี้แหล้วครับ มันจะยาวเกินไป โอกาสหน้าผมจั่งจะมาเล่นนำใหม่ สวัสดีครับผม